พอไปนั่งเป็นเจ้ากระทรวงแล้วมันไม่อายข้าราชการประจำเหรอข้าราชการประจำเนี่ยอย่างผมเนี่ยเติบโตมาอย่างมีระบบ มีระเบียบแต่มาเจอเจ้านายโอ้โหแย่งกันผลประโยชน์กันน่าดูอะไรเงี้ยนะมันเคารพได้เหรอเราไปดูนักการเมืองไทยมีซื่อสัตย์สุจริตบ้างไหมเนี่ยซื้อเสียงเข้ามาแล้วก็มาทุจริตเพื่อไปซื้อเสียงต่อผมมาถึงขั้นดีแล้วไอ้พวกนั้นมันยังอยู่ในตมอยู่นะครับ คุยกันไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ออกมาสร้างคนของผมดีกว่าสร้างพรรคของผมดีกว่าผมไม่เคยมีสัญญานะไม่เคยมีสัญญากับเพื่อไทยนะว่าเอ้ยมาช่วยเพื่อไทยแล้วจะมีตำแหน่งอะไรนะเพียงแต่ว่าคุณตั้งใครก็ไม่รู้นะติดคุกมามั่งอดีตนักโทษมั่งไอ้นู่นไอ้นี่นะ ไม่มีความรู้มั่งไม่มีประสบการณ์มั่งหน้าตาบ้องแบ้วเดินมาอย่างเงี้ยนะไม่แต่ตั้งคนไอ้เพิ่มพูนลูกน้องผมไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาอย่างเงี้ยโอ้โห จะบ้าตาย คุณก็ไปดูสิพัชรวาทก็เคยถูกออกจากราชการมานะประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงคุณสมบัติครบไม่ครบยังไม่รู้เลยนะครับก็มั่วๆกันมาคบกันก็ถามน้องยกโทษแล้วความผิดมันยังอยู่ไหม คิดเป็นกันเปล่านายกทักษิณเนี่ยถูกศาลจำคุก3 คดี10 ปีตอนนี้มามอบตัวแล้วกำลังขอพระราชทานอภัยโทษอยู่ถ้าได้พระราชทานอภัยโทษถือว่าเคยต้องคำพิพากษาไหมก็เคยไอ้นี่ก็เหมือนกันก็เคยละเคยถูกให้ออกจากราชการวิษณุก็มาบอกว่าเฮ้ยไม่ผิดออกแล้วยกแล้วถ้าไม่ตรวจสอบเลขารัฐมนตรีเสนอไปคุณเศรษฐาเสนอไปเดี๋ยวติดคุกนะก็ไม่รู้เดี๋ยวถ้าส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าขาดคุณสมบัตินะ เลขากรมก็ดีนายกก็ดีคุณวิษณุก็ดีตอนนี้คุณยังเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายอยู่นะคุณมาเสนอความคิดอย่างนี้นะ แล้วเขาปฏิบัติตามนี้นะ คุณต้องเหี่ยวด้วย
ก็หมายความสอบต่อ
ค่ะ
ถ้าตั้งมานะแล้วมีปัญหา ใครตรวจสอบเลขาธิการคณะรัฐมนตรีใช่ไหมนายกเศรษฐาใช่ไหมต้องติดคุกนะ
อืม
นี่ ประเด็นต่อมา คุณเสรีพิศุทธ์ก็ยังบอกประเด็นตอนนี้จริงๆก็เป็นห่วงเพื่อไทยนะ ตอนนี้ กลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ไปร่วมรัฐบาลกับพรรคสองลุงแต่ใช้พลเอกประยุทธ์เพื่อเสียงสนับสนุนสว ก็บอกถึงประเด็น พอเสร็จก็หมายถึงเป็นนายกเรียบร้อยโปรดเกล้าแต่งตั้งหลังโหวต
คุณเศรษฐาก็ไปพบพลเอกประยุทธ์คุยกันหนุ่งหนิงผมไม่รู้หรอกเขาคุยอะไรแต่สิ่งที่จะคุยกันก็คือทำได้ไงวะเขาปฏิวัติแล้วก็ไปคุยกับเขาเฉยเลย บอกมันต้องมีการสมยอมมันต้องมีข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่พลเอกประยุทธ์ผิดพลาด
แล้วพอ ถ้าเสรีพิศุทธ์ขึ้นมาที่พลเอกประยุทธ์ผิดพลาดเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะไม่มีแผ่นดินอยู่
พอเป็นเศรษฐาประยุทธ์ก็เลยยิ้มย่องแบบนี้ตกลงกันจริงเปล่าตกลงแบบนี้หักหลังประชาชน
นักข่าวก็เลยถามใครหักหลังเหรอ พลเอกเสรีพิศุทธ์บอกพรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาจะรู้จักใคร ถามว่าคุณเศรษฐาเป็นหุ่นเชิดหรือเปล่าบอกเอ้าเขาไม่รู้ตัวเหรอ ถามว่าใครเป็นคนชักใหญ่อยู่เบื้องหลัง เอ้าก็เจ้าของพรรคสิ ถามว่าเสียใจไหมที่ช่วยพรรคเพื่อไทย คุณเสรีพิศุทธ์บอกไม่หรอกรู้จักคุณทักษิณมานาน แล้วก็บอกนะฮะท่านผู้ชมฮะประเด็นลักษณะแบบนี้คือนักข่าวเริ่มงงๆเอ๊ะ ฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ท่านบอกผมอยู่กับ312นะ
8 พรรคอะ
8 พรรคตอนที่เป็นก้าวไกลเป็นแกนนำ
ค่ะ
ผมก็ยังอยู่
ค่ะ
นักข่าวถามเอ้า ท่านไปแถลงตอนเป็น314นะ ที่แถลง11 พรรค
ค่ะ
เอาตอนนั้นไปสนับสนุนให้คุณเศรษฐาเป็นนายกไงเพราะก้าวไกลเข้าไปไม่ได้แล้วก็ได้แล้วไงแล้วก็โหวตให้แล้วเอาไปฟังดูเถอะ
ตอนนี้เพื่อไทยไม่ได้เอาแค่พรรคสองลุงมาใช้นะมันไปเอาประยุทธ์มาใช้นู่นแล้วเสร็จแล้วคุณเศรษฐาก็ไปหาประยุทธ์คุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งคุยกันอะไรรู้ไหม รู้ไหม ผมก็ไม่รู้หรอก มึงทำได้ไงวะ นะเขาปฏิวัติมึงแล้วมึงก็ไปคุยกับเขาเฉยเลย นะมันต้องมีการสมยอมข้อตกลงอะไร บางสิ่งบางอย่างใช่ไหมที่ประยุทธ์นะผิดพลาด นะถ้าเป็น เสรีพิศุทธ์ขึ้นมาประยุทธ์ก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ ใช่ไหมแต่พอเศรษฐามาประยุทธ์ยิ้มย่องเลยก็นี่มันตกลงกันอย่างเงี้ยจริงไหมเรา ตกลงหักหลังประชาชนกันเนี่ยนะใช่ไหมเศรษฐาก็ชี้ไปนู่นก็ไปชี้ไปนี่ก็ไป จัดรัฐมนตรีเศรษฐารู้จักใครอ่ะ
มองว่าจะเป็นหุ่นเชิดไหมครับ
เขาไม่รู้หรอตัวเหรอ
แล้วใครเป็นคนชักใยด้วย
นะแม้คุณก็รู้เจ้าของพรรคเขาก็ชักเลย
ความรู้สึกเสียใจไหมคะที่เราช่วยเพื่อไทย
ไม่หรอกคือผมรู้จักคุณทักษิณมานาน
ท่านผู้ชมคุณศิระเจนจาคะอดีต